สวัสดีค่ะ วันนี้โบจะชวนทุกคนมาทำน้ำจิ้มสุกี้สูตร healthy ค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ แล้วก็เป็นสูตร low sodium ด้วยค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ อย่างแรกกระเทียมค่ะ แกะเปลือกนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็พริกค่ะ พริกโบใส่เจ็ดเม็ดนะคะ ถ้าใครชอบเผ็ดเนี่ย สามารถเพิ่มได้เลยนะคะ ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ ครึ่งถ้วยตวง เสร็จแล้วเราก็ปิดฝานะคะ แล้วก็นำไปปั่นจนละเอียดเลยค่ะ ปั่นเสร็จแล้วเรานำส่วนผสมใส่หม้อนะคะ แล้วโบจะใช้ซอสพริกสูตรไม่มีน้ำตาลตัวนี้เลยนะคะ หนึ่งถ้วยตวงค่ะ แล้วก็ซอสมะเขือเทศ หนึ่งถ้วยครึ่งค่ะ ซอสมะเขือเทศโบใช้ของดอยคำนะคะ ซอสปรุงรส สองช้อนค่ะ วันนี้โบจะเพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลอีริตนะคะ เป็นน้ำตาลศูนย์แคลอรี่นะ ใส่ลงไปสี่ช้อนค่ะ จากนั้นเราเปิดไฟค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ นำหม้อขึ้นตั้งไฟ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนส่วนผสมเนี่ยข้นขึ้นนะคะ ก่อนที่จะปิดไฟเราก็ใส่น้ำมันงาหนึ่งช้อนค่ะ แล้วก็งาขาวคั่วค่ะ หนึ่งถึงสองช้อน คนให้เข้ากันดีอีกทีนึงนะคะ แล้วก็เคี่ยวต่อจนข้นได้ที่เลยนะคะ นี่นะ หน้าตาน่าทานมากเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็พร้อมทานแล้วนะ ก่อนจะทานเราก็อาจจะโรยงาเพิ่มได้ตามที่ชอบเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ น้ำจิ้มสุกี้สูตร healthy สูตรนี้ทำง่ายมากๆเลยนะคะ อยากให้ไปลองทำกันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้โบก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ